ถ้าพูดถึง Tupperware หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะ เพราะว่าเขาอยู่กับโลกใบนี้มา 78 ปีแล้วนะคะ ถ้าเป็นคนเนี่ยก็เป็นคุณลุงเป็นคุณปู่แล้วนะคะ แต่ว่าดูเหมือนธุรกิจจะไปต่อไม่ไหวนะคะ เกิดอะไรขึ้นตามกันในช่วงของ Business Insight ค่ะ Tupperware เป็นแบรนด์บรรจุอาหารชื่อดังสัญชาติสหรัฐนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับโลกนี้มานานนะคะ แล้วก็เขาเองเนี่ยก็ใกล้ๆจะ 80 ปีแล้วนะคะ อายุในเชิงธุรกิจเนี่ย 78 ปี แต่ว่าล่าสุดเตรียมที่จะยื่นล้มละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื่องจากว่าพยายามฟื้นฟูกิจการมานานหลายปีแล้ว แต่ว่าไม่เป็นผลสำเร็จ ยอดขายลดลงต่อเนื่องทำให้แบกรับต้นทุน แล้วก็ตัวเลขขาดทุนมหาศาลทีเดียวค่ะ โดยราคาหุ้นของ Tupperware ร่วงลงกว่า 50% นะคะในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา แล้วก็บริษัทเองจริงๆก่อนหน้านี้เคยประสบความสำเร็จอย่างมากในช่วงการระบาดของโควิด -19 เพราะว่าผู้คนอยู่บ้านแล้วก็ไปทำอาหารมากขึ้นนะคะ แต่หลังจากนั้นยอดขายก็ลดลงอย่างต่อเนื่อง Tupperware ก็กำลังเผชิญกับปัญหาหนี้สินมากกว่า 700 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 23,000 ล้านบาทค่ะ และยังมีการผิดนัดชำระหนี้ทำให้บริษัทต้องเข้าสู่กระบวนการล้มละลายปรับโครงสร้างหนี้และพยายามหาทางออกจากวิกฤตครั้งนี้ โดยล่าสุดว่าจ้างที่ปรึกษากฎหมายและการเงินเรียบร้อยแล้ว บริษัทเคยเตือนเหมือนกันนะคะถึงความไม่แน่นอนในการดำเนินธุรกิจมาหลายปี และเดือนมิถุนายนก็ได้ประกาศปิดโรงงานแห่งเดียวในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ปลดพนักงานไปเกือบ 150 คนนะคะ นอกจากนี้ในปีที่แล้วบริษัทก็เปลี่ยน CEO แล้วก็คณะกรรมการบริหารหลายคนค่ะพยายามพลิกฟื้นธุรกิจ Tupperware เนี่ยถ้าย้อนกลับไปเขาก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1946 แล้วนะคะหรือว่า 78 ปีนับจากวันนั้นได้รับความนิยมอย่างมาก โดยเฉพาะในช่วง 1950 กลยุทธ์การขายแบบปาร์ตี้ที่จัดขึ้นโดยแม่บ้านโดยเฉพาะ แล้วก็สร้างความรู้สึกมีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของให้กับผู้บริโภคด้วย แต่ว่าตอนนี้พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปนะคะ คู่แข่งตลาดก็มากขึ้น กลยุทธ์แบบเดิมไม่ตอบโจทย์อีกต่อไปก็เลยเกิดความท้าทายนะคะเพื่อดึงดูดลูกค้าสร้างยอดขาย แล้วก็รักษาระดับกำไรทำให้บริษัทท้ายที่สุดไปต่อไม่ไหวก็เตรียมที่จะปิดกิจการหลังจากฟื้นฟูมาหลายครั้งแล้วไม่สำเร็จค่ะ
นะครับอ่ะเรามาติดตามต่อสำหรับตัว Tupperware เองนะครับต้องบอกว่าสินค้าในลักษณะแบบนี้เองประเทศอื่นก็พัฒนาได้นะครับอย่างถ้าเกิดว่าดูบ้านเราก็จะมีซุปเปอร์ล็อกอันนี้เป็นของคนไทยกันเอง ซึ่งตอนนี้ก็จะมีไมโครแวร์แบบนี้เป็นต้นนะครับ ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ